สวัสดีค่ะ วันนี้ REMAX Thailand สาขาภูเก็ตนะคะ จะมารีวิวนะคะ สินค้านะคะเป็นตัว Car Charger นะคะ รุ่น WP-C26 นะคะสำหรับที่ชาร์จในรถยนต์รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ชาร์จแบบบลูทูธนะคะ หรือเป็นแบบ wireless นะคะ กล่องของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สินค้า REMAX แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะต้องมีสติกเกอร์สีฟ้าแบบนี้เท่านั้นนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวสินค้านะคะ เป็นแบบนี้นะคะ มีช่อง USB นะคะ สอง ช่องนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับช่อง SD card นะคะ หนึ่ง ช่องนะคะ แบบนี้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สามารถรองรับการเล่นเพลงผ่าน Bluetooth นะคะ แล้วก็ Flash Drive นะคะ แล้วก็ SD card ได้นะคะ มีไมโครโฟนในตัวค่ะ เป็นโหมด แฮนด์ฟรี อัตโนมัตินะคะ เวลามีสายโทรเข้านะคะ เราก็สามารถกดรับที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ดีไซน์สวยงามนะคะ ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงนะคะ รับประกัน หนึ่ง ปีจาก REMAX Thailand เหมือนเดิมค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสินค้าตัวอื่นของทางเรานะคะ ก็สามารถเข้ามากดติดตามได้นะคะ ที่เพจ REMAX Thailand PHUKET นะคะ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามสินค้าได้ที่ แอทไซน์ REMAX PHUKET นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการรีวิวสินค้าตัวอื่นจากทางเรานะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ที่ความรักของเรามี